เด็กน้อยใช้สายตาขอความช่วยเหลือจากกอริลลากอริลลาเข้าใจทันที จริงๆแล้วทั้งสองสื่อสารผ่านสายตากันได้อย่างเข้าใจ กอริลลาเดินมาหาโจรหัวทองทันที โจรหัวโล้นได้แต่ปลอบใจ สิ่งนี้ทำให้ฝูงลิงข้างๆเห็นแล้วขำชอบใจ โจรหัวโล้นเอาไม้เตรียมจะเขี่ยเด็กน้อยออกมากำลังจะถึงมือแล้วไม่คิดว่าจะถูกกอริลลาพากลับไปอีกวินาทีต่อมา ดูเหมือนต้องให้หัวหน้าลงมือเองแอบฉวยตอนกอริลลาหลับกำลังจะดึงเด็กน้อยออกมาได้แต่เสียงดังเกินไปปลุกกอริลลาตื่น ออกแรงนิดเดียวก็ผลักลูกพี่ใหญ่ไปติดกับลูกกรงได้ลิงตัวอื่นๆส่งเสียงปรบมือให้กอริลลาอย่างกึกก้องท้ายที่สุดพวกโจรก็ได้แค่จ้องมอง